สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ พร้อมบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้หนึ่งหลังนะคะ ที่ดินตรงนี้มีเนื้อที่ สองงาน ยี่สิบ ตารางวาค่ะ อยู่ในเขตเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ติดถนนใกล้สวนสาธารณะหนองแค สนามกีฬาหล่มสักค่ะ ราคา สองล้านบาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งบ้านและที่ดินไปเลยค่ะทุกท่าน รีโนเวทนิดหน่อยนี่สวยงามเลยนะคะ พร้อมอยู่อาศัยค่ะ หลังใหญ่มาก พื้นที่กว้างขวางอยู่สบายค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ มีศาลาพักผ่อนหน้าบ้านด้วยนะคะ รับชมรอบๆกันก่อนนะคะ ด้านหน้าติดถนนเป็นถนนลาดยางค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีๆ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมบ้านนะคะ สามารถสายตรงเข้าไปได้นะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ